วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัยวันนิยม นายอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมโครงการดังกล่าว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน และแพทย์ประจำตำบล เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตร ระดับอำเภอครั้งที่ สี่ เพื่อพิจารณาวางแผนการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรในเขตพื้นที่อำเภอ ให้เกิดประสิทธิภาพ และร่วมบูรณาการของหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนายสหัสชัยอ่างแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปราจีนบุรี ประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ของส้มโอปราจีน พร้อมทั้งสำรวจพื้นที่การใช้ยาต้านจุลชีพ ควบคุมโรคกรีนนิ่ง ในพืชตระกูลส้ม ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่ แปด ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี มอบหมายให้นายสุนทร ไซเทพยิ้ม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลหัวว่า ณ วัดหนองปรือน้อย หมู่ที่ เก้า ตำบลหัวว่า อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวินัย ลักษณวิลาส เกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ประธานในการอบรมประธานศูนย์เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก ทั้งนี้นายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมการอบรมประธานศูนย์เครือข่าย สพก โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบ ราย ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ประธานในพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาไฟฟ้า จังหวัดปราจีนบุรี สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชัยวันนิยม นายอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้ นายพิษณุโกมล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอศรีมหาโพธิ์ และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ณ หอประชุมอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี